ผู้มีจิตเช่นนี้ เมื่อตายแล้ว จิตจะเบิกบานลอยขึ้น สู่เมืองฟ้าแห่งดาวดึงส์โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เทวดาชั้นนี้มีอายุยาว 1,000 ปีทิพย์ หรือประมาณ 36 ล้านปีมนุษย์ แต่เมื่อบุญสิ้น แสงในร่างจะค่อยหม่น เสียงพิณจะเงียบ ดอกไม้จะร่วง และจิตจะจุติไปตามกรรมต่อไป พระอินทร์มักเตือนเหล่าเทพว่า อย่าหลงในรัศมีแห่งบุญ เพราะบุญที่ไร้ปัญญาย่อมดับได้ในที่สุด บางเทวดาได้ฟังธรรมแล้วเห็นความไม่เที่ยงของสุข จึงตั้งจิตขอเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง เพื่อสั่งสมปัญญา จนถึงความหลุดพ้นแท้จริง ดาวดึงส์คือภาพสะท้อนของความดีที่เบ่งบาน แต่ก็ยังอยู่ใต้เงาแห่งกรรม ผู้ใดเข้าใจความจริงของมัน ผู้นั้นย่อมเริ่มสร้างสวรรค์ในใจได้ แม้อยู่บนโลกมนุษย์